บัดนี้ก็สิมาปอกมันฝรั่งบัดนี้ ปอกมันฝรั่งแล้วก็ล้าง นำไปต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มใส่เกลือ ต้มให้เพิ่นสุก แล้วจั่งมาบด หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดกับข้าวไวนักนี่ คริสต์มาสนี่ ผู้ใดก็ยากคักละมื้อเนี้ย เทิงเฮ็ดของหวาน เทิงเฮ็ดผลไม้ เพราะว่าเป็นวันครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานเพิ่นก็สิมาแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าครอบครัวยายนี่มีสองเฒ่าค่ะ บ่มีลูกมีเต้าเนาะค่ะเนาะ ลูกก็อยู่บ้านเมืองไทยเฮาพุ้นล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้แต่พ่อใหญ่ผู้เดียว ก็สิมีผลไม้อยู่ เฮ็ดผลไม้ เฮ็ดเค้กนำ เค้กก็บ่ได้เฮ็ดแผ่นเค้กดอก เพราะว่าเราได้ซื้อแผ่นสำเร็จมาแล้ว เราก็เอาแต่ผลไม้ใส่ นี่จ้า บัดนี้เราก็นำไปล้างเนาะค่ะเนาะ มันไปล้าง มันฝรั่ง เกลือใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือ แล้วก็นำไปต้มค่ะ
Why did you call?
<laughs> หาฝาหม้อบ่เห็นพี่น้อง เอาไปต้มเนาะค่ะเนาะ ต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วจั่งมาบดค่ะ มันฝรั่งให้พ่อใหญ่บีบเนาะค่ะเนาะ ยายบีบบ่ได้ดอก ยายบ่มีแฮง คอบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เป็นนั่นโรคแพ้ภูมิเจ้าของ มันคอสิบ่ดีค่ะ เป็น SLV หยังก็ S หยังก็ โรคแพ้ภูมิตัวเองนะ SLE เนาะค่ะเนาะ โรคแพ้ภูมิเจ้าของ ภูมิต้านทานบ่ค่อยดีค่ะ อยู่บ้านเฮาเอิ้นโรคพุ่มพวงนั่นล่ะ แต่ว่าอยู่พี้หมอเพิ่นดีเนาะค่ะเนาะ หมอเพิ่นดี ยาเพิ่นดี สิเฮ็ดอันงานหนักๆ บ่ได้เด้พี่น้อง เฮ็ดงานอันเบาๆ ได้อยู่ เพราะว่าให้พ่อใหญ่ลาวบดให้ บดแล้วก็สิ <laughs> กินผู้เดียวเด้นี่ กินบ่เบิดก็ไว้แต่กินปีใหม่นำค่ะเนาะ ใส่ช่องฟรีซไว้ ให้เพิ่นกินกับหมูอบ เฮ็ดเทื่อเดียวนี่กินสองเทื่อไปเลย เรียบร้อย มันก็จะรอผสมมัน บัดนี้ใส่พริกไทยพี่น้อง เกลือบ่ต้องใส่เด้อ เกลือ เพราะว่าเกลือเฮาต้มแล้ว เฮาต้มใส่เกลือแล้ว มันสิเค็ม ใส่แต่พริกไทย เนี่ย เนี่ย มันก็จะใส่แป้ง แป้ง Kartoffelmehl เนาะค่ะเนาะ มันฝรั่งเมล แป้งมันฝรั่ง สิใส่แป้งสาลีนำค่ะ 3 ช้อน วันนี้ก็สิคลุกมัน นวดเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง นวดคือเฮานวดแป้งอันขนมเส้น เหือแป้งอิหยังต่างๆ นั่นล่ะ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่า Kloß Kartoffel เนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อสำเร็จรูป แต่ว่าถ้าเพิ่นครอบครัวใหญ่นี่เพิ่นสิเฮ็ดเอง เพิ่นสิซื้อมันฝรั่งมาแล้วเพิ่นสิต้ม เพิ่นสิเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซื้อเอง บางคนลูกเพิ่นอาจสิบ่กินของซื้อจั่งซี้นะ เพราะว่าผู้เป็นแม่นี่เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้ลูกกินคือคนบ้านเฮาล่ะเนาะ ลูกเมียบ้านเมียซองก็อยากเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากิน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็อยากเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดเป็นก้อนแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้พอน้ำเดือดเฮาก็ เอาเพิ่นไปต้มเนาะค่ะเนาะ คันเพิ่นสุกเพิ่นก็สิลอยขึ้นนะค่ะเพิ่นสิต้มบ่โดนประมาณสัก10 นาที เพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็สิลอยขึ้นเนาะค่ะเนี่ย เขาเอิ้น Großkartoffeln ค่ะ สุกแล้วบัดนี้ ก็ตักเพิ่นขึ้นจากน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะเอาเพิ่นมาพักไว้ นี่จ้ะ Kloß เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้น Großkartoffeln นี่ กินกับอบเนื้ออบไก่อบ หมูขาหมูเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วเฮาก็ปิดไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ Großkartoffeln เนาะค่ะ จากช่องอีสานฝรั่งค่ะ ได้แล้วพี่น้อง ไก่งวง สุกแล้วค่ะ สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ สุกแล้วบัดนี้เฮาก็สิ เอาออกมาใส่อลูโฟนไว้ โอ้เปื่อยคักแล้ว กินผู้เดียวกินแล้วเบิด ใส่อลูโฟนไว้เนาะค่ะเนาะ เอาแล้วเฮาก็ห่อไว้ มันก็สิร้อนอยู่ตลอดเนาะค่ะ ถ้าบ่ทันได้กินเนาะค่ะเนาะเฮาห่อไว้ก่อน ห่ออลูโฟนไว้ก่อน ก็สิมาเฮ็ดซอสล่ะบัดนี้ ซอสก็สิใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อย อันใดที่เป็นกระดูกเราก็เอาออก เพราะเราสิปั่นเนาะค่ะเนาะ เฮาสิปั่นเครื่องเทศ เครื่องนี้ นี่จ้า อาหารมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับไวนัก พ่อใหญ่กินผู้เดียวค่ะพี่น้องจ้า ก็มีไก่ขาไก่งวงอบ ก็มี Kartoffelkloß ก็มีไอ้ Gemüse เนาะค่ะเนาะ กะหล่ำม่วง แล้วก็ซอสนะคะ นี่แหละจ้า อาหารไวนักเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันที่ 24 เดือนธันวาคมเนาะค่ะเนาะ คริสต์มาสค่ะ จากช่องอีสานฝรั่ง ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ